โอเค
สวัสดีครับมื้อนี้สิมาเฮ็ดปลานึ่งบักนาวนะครับ บ้านเขาสิเอิ้นปลากระพงแดง ผมคิดว่าปลากระพงแดงมันเป็นปลากระพงทะเลนะอันนี้ปกติผมสิว่าคอย บ่มักปลากระพงอะไรแบบนี้เพราะว่าผมสิมักเป็นแบบคล้ายๆกับว่าเอียงบูคอร์ดเอียงประมาณคล้ายๆกับปลาช่อน แต่เผอิญปลามื้อนี้ปลาตัวนี้คือได้มาฟรีครับ พอดีมีคนเอามาฝากพี่เขาไปอย่างไป fishing ไปตกปลานะฮะเขาเจ้าได้มาหลายเขาเจ้าได้มาฝากตัวหนึ่งเพิ่นได้มาฝากตัวหนึ่งก็ปลาทู ปลาทูกับหลายตัวเพิ่นเอามาฝากปลาทูประมาณ10กว่าตัวแล้วก็ปลาsnapper ผมเลยบ่จักว่าสิเฮ็ดหยังมื้อนี้ ผมเลยสิมาเฮ็ด นี่ครับ เครื่องนะฮะหนึ่งบักนาวนี่ผมเตรียมแล้วบักพริกกระเทียมผักชีฮะข่าที่ผมใส่ข่าปกติผมสิใส่ อีหยังเขาเอิ้นกระเทียมดองผมสิใส่กระเทียมดองพร้อมเพราะว่ามันสิมีรสชาติหวานพอผมสินึ่งบักนาว different จากคนอื่นแตกต่างจากคนอื่นฮะอันนี้เป็นขึ้นช่ายนะฮะกะหล่ำ แล้วก็สิมีพวกนี้ผักโรยหน้าครับผมสิเฮ็ดเตรียมโรยหน้าสำหรับปลาเพราะผมมักผักเนาะคนมักผักก็จังซี่แหละครับแต่ผมสิเฮ็ดแบบผักสดแล้วมีผักพวกกระเทียมพวกกระต้นหอมเลยสำหรับโรยอีกเทียนึง เครื่องปรุงของผมก็ว่ามีอย่างมีแค่น้ำปลาน้ำตาลฮะน้ำบักนาวแล้วก็ตัวนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ผมเฮ็ดไว้เวลาผมสินี่ที่ผมกินจากเมื่อวานเพื่อเพิ่มความรสชาติแซ่บนะฮะอันนี้ต้องเติมเข้าไปอีกเพราะว่าให้มันรสชาตินัวนะฮะ มาผมนี่เติม เริ่มเลยนะครับ นี่ผมปรุงหม้อแล้ว เห็นไหม นี่น้ำซุปอันนี้ผมเติมผมใส่น้ำไว้แล้วผมก็ใส่บักนาว นี่ครับ กล้องมาใกล้ๆเลยก็ได้ นี่นะครับ มันสิไม่สัดส่วนนี่ใส่ซ้ำกันน้ำมะนาว น้ำมะนาวกับน้ำปลาต้องใส่เท่ากันนะครับ ถ้าเมื่อกี้ผมตวงไว้2ช้อนผมก็จะ2ช้อนเท่ากันนะครับ เพราะว่ามันสิรสชาติพอดีครับอันนี้คือซีฟู้ดน้ำจิ้มซีฟู้ดที่พอผมอยากให้ได้รสชาติเผ็ดน้อยหนึ่ง ผมก็ใส่บอใส่หลายครับ อันนี้เครื่องนะฮะเครื่องที่ผมเตรียมไว้พวกข่าพวกตะไคร้ นะครับ นี่ครับผมก็ใส่ลงไป เดี๋ยวเร่งไฟหน่อยนึง ครับ เดี๋ยวนะ ไฟกับมืดมืดพี่น้อง ว่าถนัดขวาถนัดซ้ายแล้วพอถนัดขวามันมีเงาความหมายมีเงาอย่าของ <laughs> นี่ครับ ผมนี่ใส่ลงไปเลยของมันสิมันลาด น้ำลายแตกจะใส่ในผักให้ในสุก <laughs> น้ำลายแตกเลยครับ <laughs> จะได้สุกอยู่แต่ว่าได้กินเปรี้ยวแล้วที่แบบมากกว่าครับ ผักซี่นี่ ผักชีผมปลูกเองหลังบ้านนี่กลิ่นหอมมากเลยนะครับแบบกินแบบ หอมเพราะว่าอหย่าง หอมหอมกว่าที่เขาผมไปซื้อร้านค้านี่ฮะให้เบิ้งหน่อยๆนี่เบิ้งหน่อยๆ ไปซื้อร้านค้าเพราะเขาจะหดน้ำหลายกินมาหอมผมนี่หดนิดๆหน่อยๆมันก็เลยแบบเขาเอิ้นว่าผักขาดน้ำมันก็สิมีกลิ่นหอมครับ ผมพอผมบ่ค่อยหดน้ำเข้าไปเลย ที่บ่ค่อยหดน้ำบ่เป็นอย่างนี้บ่มีเวลาครับแล้วก็ไปซื้อนั่นแล้วก็ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ครับแล้วก็ไปส่งผู้นั้นแล้วก็ไปเฮ็ดอันนั้นอันนี้ ชีวิตมนุษย์นั้น เขาเอิ้นว่าชีวิตมนุษย์ต่างประเทศ บ่แม่นสำบายเด้ <laughs> เวลาสิบ่ค่อยมีแต่เวลาหายใจนี่ยังน้อยอยู่ <laughs> ชีวิตมนุษย์ต่างประเทศครับ เดี๋ยวผมขอซิมนะซิมน้ำกำลังสิเดือด ขาดอีกน้อยเดียวแซ่บปะครับ ขาดน้ำปลากับน้ำตาลผมใส่ไปอีกอย่างนั้นซอน พอผมมีคนกินเผ็ดกับกินนัวเนาะครับ ถ้านึ่งมะนาวนี่ต้องให้ถึงถ้านึ่งมะนาวฮะต้องให้ถึงเครื่องแต่ทีนี้ผมนึ่งมะนาวผมจะแหวกสูตรมาจากนึ่งมะนาวปกติเพราะปกติเขาจะสิมีแค่กระเทียม ผักชี กระเทียมผักชีแล้วก็มีอะไรนะขึ้นช่ายน้ำมะนาวน้ำปลาน้ำตาลผมว่าสิมาแปลกสูตรจากคนอื่นผมสิใส่พวกกระเทียมดองใส่ข่า ใส่กระชายลงไปแต่บางทีมันก็เหมือนโป๊ะแตกนะแต่ผมจะตัดกระชายออกไป ผมก็จะใส่ถ้าเกิดมีฤดูเขาเนี่ยผมก็จะใส่เป็นใบกะเพราแดง ผมนี่ถิ่มลงไปกะเพราแดงเนี่ยแบบกินแบบโอ้โห สุดสวิงวิงโก้นะครับ รสชาติแต่ตอนนี้มันเส้นนี้ใบกะเพราแดง แล้วถ้าเกิดว่ามีกะเพราแดงมาเดี๋ยวผมสิเฮ็ดไข่เบิ้งอีกแค่นึง มันสิรสชาติแซ่บก้อนหนึ่งบักนาวอีกแต่ก็นึ่งมะนาวเขาเรียกว่านึ่งมะนาวอีสานบ้านเราแซ่บอีหลีครับ เฮ็ดหนึ่งบักนาวแบบนี้สิกินน้ำกินเหล้าเทศกาลเนี่ยนะสุดยอดนะครับนี่สิได้แล้วครับ เดือดแล้วเดือดแล้วครับ กดโปโปแล้ว นี่ให้เบื้องน้ำก่อนครับ ครับสุดยอดครับน้ำหนึ่งมะนาวของผมนะครับเครื่องครบ ผมกับศิลาดเลยครับวันนี้ นี่ โอ้น้ำลายแตก น้ำลายแตกพี่น้อง อยากให้กินเนี่ยมันออกกล้องอยากให้กินมันออกกล้องอยากให้รสชาติได้ซิมกันหมดทุกคน โอ้โอ้โอ้
เขายัง
สุดยอดเลยครับ กินรสชาตินึ่งบักนาว ไปทำขายปรับเปลี่ยนสูตรใหม่ได้ บ้านเฮาจากปกตินึ่งมะนาวที่มันมีสูตรเดิม เราก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เอาไปเฮ็ดขายได้นะครับ อันนี้คือสูตรพิเศษครับ หลังจากนึ่งมะนาวเสร็จ ผมจะใส่ผักสดครับ เพราะอะไร ตกแต่งความสวยของเขาเพิ่มเข้าไปอีก นี่ครับ ความสวยนี่บ่พอ ถ้าเกิดปกติถ้าเกิดเฮ็ดขายอยู่ร้านนี่ ผมก็สิใส่หม้อบ่ สิใส่หม้อใส่เตา แล้วมันก็สิเฮ็ดให้ความร้อนระอุ ผักพวกนี้ก็สิค่อยๆสุก ค่อยๆสุกไปเรื่อยๆ ขณะที่เฮากินมันก็สิมีความหวาน น้ำลายแตก <laughs> ดี น้ำลายแตกอีหลีครับ มันก็สิมีความหวานความเผ็ดออกมาใหม่ แล้วก็สิมีความหอมจากสมุนไพรนะครับ คนก็สิว่า เอ้า เป็นหยังสมุนไพรคือหลายแท้ จริงๆบ่หลาย แซ่บสุดสลีวิงโกะ อ้าวครับ มาเบิ่งใกล้ๆ บัดนี้ผมสิไปกินแล้วบัดนี้ ครับ อันนี้คือมาแนะนำปลานึ่งมะนาวสูตรอันใหม่ฮะ สูตรใหม่ เฮาไปเฮ็ดขาย อย่าไปใส่สูตรเก่าๆ เฮาต้องแหวกแนวไปใหม่ๆเรื่อยๆ บ่ขี้ถี่สูตรครับ จากนายหำ <laughs> เว้าเล่นครับ จากบักทิดหลาบ้านหนองหินนะครับ ครับ บ๊ายบายครับ พ้อกันคลิปใหม่นะครับ จากคนบ้านไกลนะครับ ถ้าเกิดสับตะไคร้อิหยัง สับตะไคร้สับข่าคือหยังคนอื่นเขาเจ้าได้เด้อครับ จากบักหำคนบ้านไกลครับ มาอยู่บ้านไกลก็จั่งเฮ็ดแนวกินแซ่บคือเก่าครับ แต่ก็คิดฮอดบ้าน บ้านเฮาครับ บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าครับ